สวัสดีครับผม วันนี้มีอีกเมนูที่จะมาทำนะครับ หมูผัดพริกเผานะครับผม วัตถุดิบมันก็ประกอบไปด้วย หอมหัวใหญ่นะครับผม ต้นหอมท่อนนะครับ แล้วก็มีพริกแห้ง หั่นเป็นท่อนๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะครับผม เนาะ วัตถุดิบมันก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผม ผัดให้ดูเลยนะครับผม พวกผัดต่างๆเนี่ยส่วนมากเราก็ต้องใช้กระเทียมกันเนาะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม ใส่กระเทียมนะครับ เพื่อให้มัน หอมนะครับ กระเทียมนี่ มันมีคุณประโยชน์หลายอย่างนะครับ แก้พวกหวัดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ เรากินกระเทียมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะ เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับผม มันใกล้จะเหลืองแล้วเราก็เอาหมูใส่เข้าไปนะครับ ตามขั้นตอนของการผัดอยู่แล้วนะ ใส่หมูเข้าไปนะครับ หมูนี่ผม เป็นหมูติดมันหน่อยนะครับ จะหอมนะครับผม มันจะให้รสชาติดีกว่านะหมูติดมัน เราก็รวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามันใกล้จะสุกเราก็ ใส่พริกเผาลงไปได้เลยนะครับ พริกเผาเนี่ยมันก็ทำมาจากพริกแห้งนะ เหมือนกับเอาพริกแห้งมาผัดรวมกันนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับตรงนี้ จากนั้นเราก็ใส่ ผักต่างๆลงไปได้เลยนะครับผม ปรุงรสนะครับ ใช้ฝาเขียวนะครับ เป็นหลักเลย เวลาปรุงรส ตามไปด้วยน้ำมันหอยนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เพราะว่าวันนี้ผมทำไม่เยอะนะครับผม ใส่พริกไทยนะครับผม กลิ่นหอมครับผม เพราะกลิ่นหอมระเหยของแต่ละอย่างเนาะเอามารวมกันมันจะ คละเคล้ากันแล้วก็ฟุ้งกระจายดูครับ น่าทานมากเลยนะครับผม กับข้าวนะครับ ให้ชิมทุกครั้งนะครับเวลาก่อนที่จะออกนะ ก่อนที่ จะยกจากเตาครับ แล้วก็ชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติ โอเคเลยนะครับพอดีเลยนะครับ กลิ่นหอมของพริกเผาต้นหอม รวมกันนะครับผม แล้วพริกแห้ง มันจะให้กลิ่นรสชาติ ดีมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับมีคอมเมนต์อะไร สามารถ ทักทายมาทาง หลายๆช่องทางนะครับทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ด้วยครับสวัสดีครับผม